สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Isabella Guzman เกิดและเติบโตที่รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา เธออาศัยอยู่กับพ่อแม่แท้ๆของเธอ โดยแม่ของเธอมีชื่อว่า ยุนมี ฮอย ส่วนพ่อของเธอมีชื่อว่าโรเบิร์ต กุสแมน แต่หลังจากที่เธออายุได้เพียงไม่กี่ขวบ ชีวิตคู่ของพ่อและแม่ที่ร่วมสร้างกันมา มันได้มาถึงทางตันแล้ว ต่อมาพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะจบชีวิตคู่ลง และได้หย่าร้างกันไปในที่สุด กว่าจะข้ามผ่านช่วงชีวิตจากการเลิกราของพ่อแม่ มันก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะความอบอุ่นที่เคยได้รับมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวเหล่านี้มันส่งผลให้เธอกลายไปเป็นคนที่เก็บตัว ไม่ค่อยพูดค่อยจากับคนอื่นสักเท่าไหร่ เธอไม่ค่อยยิ้ม หรืออยากออกไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆเลย ทั้งๆที่เมื่อก่อนเธอเป็นคนที่ร่าเริง รักในเสียงเพลงเป็นอย่างมาก และก็ชอบร้องเพลงอยู่เป็นประจำ พอหลังจากที่พ่อแม่แยกทางกัน เธอเองก็ไม่อยากอยู่กับพ่อหรือแม่ของเธออีกเลยครับ แต่ด้วยความที่เธอยังเด็ก พ่อแม่ต่างช่วยกันดูแลเธอเป็นอย่างดี ให้เธอเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาผลัดกันดูแลคนละอาทิตย์ แต่ตอนแรกๆเธอจะอาศัยอยู่กับแม่มากกว่า ในช่วงที่เธออาศัยอยู่กับแม่เธอมักจะมีอารมณ์หงุดหงิด และไม่พอใจในสิ่งที่พ่อกับแม่เป็นอยู่สักเท่าไหร่ เนื่องจากครอบครัวของเธอนั้นเป็นครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง ไม่ได้ร่ำรวยมากมาย เวลาจะออกไปไหนมาไหนหรือเธออยากได้อะไร พ่อแม่ก็ไม่สามารถตามใจเธอได้ทุกอย่าง และด้วยความที่เป็นเด็ก เธอเองไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อแม่ถึงหามาให้ไม่ได้ พ่อแม่ของเธอได้แต่หวังว่าวันหนึ่งเมื่อเธอเติบโตมากขึ้นกว่านี้ เธอน่าจะเข้าใจเองว่าเพราะอะไร Isabella กับแม่ของเธอชอบมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เหมือนเวลาที่ทั้งสองคนพูดคุยกันมันมักจะฟังไม่เข้าหูสักเท่าไหร่ ต่างคนต่างควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากการที่พ่อและแม่ของเธอได้เลิกรากันไป และเวลาเธออยากได้อะไรเธอก็ไม่เคยได้เหมือนเด็กคนอื่นๆเลย แถมพอตอนเธอเริ่มโตขึ้น ความเข้าใจในชีวิตมันก็ยังไม่ดีขึ้น แถมแย่ไปกว่าเดิมอีก ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่แม่และพ่อของเธอหย่ากันไปได้ สองถึงสาม ปี แม่ของเธอได้พบกับรักครั้งใหม่ที่มีชื่อว่าริชาร์ด แต่ก็มีบางสื่อบอกว่าเขาชื่อไรอัน อย่างไรก็ตามผมขอใช้ชื่อเขาเป็นริชาร์ดนะครับ และเขาได้กลายไปเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในครอบครัว ที่จะมาช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ของสองแม่ลูกนี้ให้ดีขึ้น แต่ Isabella นั้นเห็นริชาร์ดเป็นแค่ตัวแทนของพ่อเธอเท่านั้น เธอไม่เคยรู้สึกดีอะไรกับใครทั้งสิ้น และยิ่งไม่พอใจแม่ของเธอเข้าไปอีก ที่แม่ของเธอตัดสินใจแต่งงานใหม่กับริชาร์ด จนเกิดการทะเลาะกันที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอได้ส่งข้อความไปหาแม่ของเธอในเชิงขู่ว่าแม่จะต้องชดใช้กับสิ่งที่แม่ได้ทำไว้ แม่และพ่อเลี้ยงของเธอเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าเธอคิดจะทำอะไรไม่ดีกับแม่ของตัวเองหรือเปล่า ในช่วงเวลานั้นพวกเขาได้ตัดสินใจไม่ให้ Isabella มาหาที่บ้านอีก และให้กลับไปอยู่กับโรเบิร์ตพ่อแท้ๆของเธอ เผื่อว่าโรเบิร์ตจะสามารถดัดนิสัยเธอได้บ้าง พอเวลาผ่านไปได้หลายปี ชีวิตของเธอเริ่มโตขึ้นเป็นสาวเรื่อยๆ และเหมือนจะขาดการติดต่อจากแม่ของเธอไปเลยครับ และแม่ก็ไม่ได้ช่วยเลี้ยงดูเธอนับตั้งแต่เธอส่งข้อความไปขู่ ช่วงเวลาที่ขาดการติดต่อกันไปนั้น เธอเริ่มมีแฟน ซึ่งคบหาดูใจกันเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเลยครับ แต่ด้วยความที่เธอเป็นตัวของตัวเองสูง มันจึงทำให้คบใครได้ไม่ค่อยนาน และเลิกรากันไปตามลำดับ และเธอก็เสียใจกับทุกๆความรักที่เคยผ่านมา แต่บางรายงานก็บอกว่าเธอนั้นเปลี่ยนแฟนหลายคนเพราะว่าเธอเป็นคนที่เจ้าชู้ แอบไปมีอะไรกับคนอื่นทั้งๆที่มีแฟนอยู่แล้วอีกด้วยนะครับ ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับเธอมันเริ่มห่างเหินกันออกไปมากกว่าเดิม แต่ตอนที่เธออายุได้ราวๆสิบเจ็ดปีเธอได้กลับมาอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ทำให้แม่ยอมให้เธอกลับมานั้น เป็นเพราะว่าแม่ของเธอเห็นว่า Isabella เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น บวกกับช่วงที่มีการพูดคุยกันใหม่ๆ พวกเขาคุยกันปกติดีไม่ได้มีปัญหาทะเลาะอะไรกันเลย การกลับมาของ Isabella ในครั้งนี้ไม่ได้กลับมาอยู่แบบถาวรนะครับ เธอกลับมาอยู่แบบปกติเหมือนแต่ก่อน ซึ่งเธอจะไปไปกับกับบ้านแม่และพ่อครับ แม่และพ่อเลี้ยงหวังว่าการกลับมาของเธอในครั้งนี้ จะทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นเหมือนเมื่อก่อนได้อีกครั้ง แต่สิ่งที่หวังมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ในขณะที่เธอเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตาม แต่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกกลับไม่ดีขึ้น และยิ่งไปกว่านั้น Isabella เริ่มเป็นคนที่มีอารมณ์โมโหง่ายขึ้น และไม่ให้เกียรติแม่ของเธอในหลายๆเรื่อง พร้อมยังดูถูกแม่ตัวเองสารพัด คนในครอบครัวและญาติคนอื่นๆที่รับรู้ถึงเรื่องนี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการกระทำหรือทัศนคติของ Isabella นั้นมันไม่น่ารักเอาซะเลย แต่ทุกคนก็ได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะดีขึ้นเอง และคงต้องให้เวลาเธอได้ปรับตัวอีกสักหน่อย แต่ทุกคนคิดผิดจริงๆครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองพันสิบสาม จู่ๆแม่ได้รับข้อความที่ Isabella เป็นคนส่งมา เนื้อหาในนั้นมันแฝงไปด้วยคำพูดที่ไม่ดี และพูดในเชิงที่อาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บขึ้นได้ พ่อเลี้ยงและแม่ของเธอต่างรู้สึกตกใจ และนั่งคิดกันว่าข้อความนี้มันมีเนื้อหาอะไรอย่างอื่นแอบแฝงอีกหรือไม่ ริชาร์ดเองก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไม Isabella ถึงได้โหดร้ายกับแม่แท้ๆของตัวเองซะเหลือเกิน ตอนนั้นพวกเขาสองคนต่างปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไรดี พวกเขาเห็นว่าชีวิตมันสำคัญมากๆ ฉะนั้นเพื่อปกป้องตัวเอง พวกเขาจึงตัดสินใจโทรหาตำรวจเพื่อแจ้งเรื่องดังกล่าว แถมนำข้อความเหล่านี้ไปโชว์ให้กับตำรวจดูอีกทีครับ หลังจากนั้นไม่นานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมาที่บ้านของยุนมี และได้มีการพูดคุยถึงเรื่องดังกล่าว พอนั่งคุยกันได้สักพัก Isabella เองได้กลับมาที่บ้านพอดี และเจ้าหน้าที่รู้ถึงปัญหาของแม่ลูกสองคนนี้แล้ว จึงพยายามช่วยเกลี้ยกล่อมให้ทั้งสองฝ่ายพูดคุยกัน เจ้าหน้าที่ได้ตักเตือน Isabella ถึงการกระทำที่เธอทำลงไป ว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันไม่ดี และพูดถึงผลที่จะตามมา รวมไปถึงคนรอบข้างที่อาจจะมีผลกระทบ เจ้าหน้าที่ทิ้งท้ายว่าอยากให้เธอคิดให้เยอะๆกว่านี้ก่อนที่จะทำอะไร แต่ตอนนั้นมันเหมือนเป็นการสนทนาฝ่ายเดียว เธอไม่มีการตอบโต้กับทางเจ้าหน้าที่เลยแม้แต่น้อย ไม่มองตาไม่สนใจในสิ่งที่เจ้าหน้าที่พูด เหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา สิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้พูดไปในวันนั้นก็คือ ถ้า Isabella ยังไม่ปรับตัวหรือแก้ไขนิสัยของตัวเองให้ดีกว่านี้ เธออาจจะถูกไล่ออกจากบ้านได้ แต่เจ้าหน้าที่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้ตักเตือนเธอไปนั้น มันยิ่งทำให้ไฟในใจของเธอมันเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นเรื่องมันยังไม่มีอะไรมากครับ เธอได้เข้าไปที่ห้องของเธอ ส่วนแม่ของเธอก็ออกจากบ้านไปทำงานตามปกติ ระหว่างที่ยุนมีออกจากบ้านไปนั้น เธอได้โทรหาโรเบิร์ตว่า Isabella เริ่มจะไม่รับฟังความคิดเห็นของใครแล้วนะ โรเบิร์ตได้ตอบกลับมาว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเขาจะจัดการคุยกับ Isabella เอง เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกนั้นไม่สู้ดีนัก หลังจากนั้นไม่นานโรเบิร์ตได้เดินทางไปหาลูกสาวที่บ้านยุนมีเพื่อมาพูดคุยกับเธอครับ ตอนนั้นพวกเขานั่งคุยกันอย่างจริงจังที่สวนหลังบ้าน ตอนแรกพวกเขาเริ่มคุยกันตามปกติ มองฟ้ามองนกชมไม้ไปเรื่อย พูดถึงเรื่องทั่วๆไป และหลังจากนั้นก็เริ่มพูดถึงเรื่องแม่ของเธอครับ และขอ Isabella ว่าให้เธอนั้นเคารพนับถือผู้ใหญ่หน่อย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมี ไม่ใช่คุยดีแค่กับพ่อ มันไม่น่ารัก โรเบิร์ตเองพูดด้วยเหตุและผล ซึ่งเขาหวังเป็นอย่างมากว่าเธอนั้นจะเข้าใจยอมรับมัน และเชื่อฟังในสิ่งที่แม่ของเธอพูดบ้าง ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่โรเบิร์ตได้บอกเธอไป ชีวิตมันจะดีขึ้นมากๆกับทั้งสองฝ่าย สิ่งที่โรเบิร์ตได้พูดออกไปทั้งหมดในวันนั้น เขาคิดว่ามันเพียงพอแล้วสำหรับทุกอย่างที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้ และอยากให้เธอปฏิบัติตาม แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ หลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณ สาม ชั่วโมงในวันที่พ่อของเธอมาหาที่บ้าน และได้นั่งจับเข่าคุยกัน เปิดใจรับฟังความคิดเห็นต่างๆร่วมกัน เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง แม่ของเธอเลิกงานและกลับมาถึงบ้านตามปกติ เธอเปิดประตูเข้าไปที่บ้านและเห็นว่าริชาร์ดกำลังนั่งกินข้าวดูทีวีอยู่ชั้นล่าง พวกเขาต่างทักทายกันตามประสา หลังจากนั้นโดยปกติเป็นกิจวัตรประจำวันของเธออยู่แล้ว ซึ่งเธอจะเดินขึ้นไปบนบ้าน เปลี่ยนชุด เตรียมตัวที่จะอาบน้ำ ระหว่างที่เธอมุ่งหน้าไปห้องน้ำ เธอได้เดินผ่านห้องของ Isabella ครับ และเธอสังเกตเห็นว่าประตูห้องของ Isabella นั้นมันถูกปิดไว้ ซึ่งปกติแล้ว Isabella มักจะแง้มๆประตูไว้นิดหน่อย และจะไม่ปิดประตูห้องนอนสนิทแบบนี้ แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร เธอได้เดินไปห้องน้ำต่อ แต่ระหว่างที่เธออาบน้ำไปได้สักระยะ อยู่ดีๆ ริชาร์ดก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ดังออกมาจากห้องน้ำด้านบน มันเป็นเสียงคล้ายๆ คนกระทืบเท้าอยู่บนบ้านแล้วเดินวนไปวนมาซ้ำๆ และเหมือนมีอะไรล้มตกลงกับพื้น แถมมีเสียงร้องของคนอีก ตอนนั้นริชาร์ดเริ่มใจคอไม่ค่อยดี และคิดว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปดูครับ เมื่อเขาเดินขึ้นไปใกล้ห้องน้ำมากเท่าไหร่ เสียงที่ได้ยินมันก็ดังมากขึ้นเท่านั้น และเขาจำได้ว่ามันเป็นเสียงของยุนมีนั่นเองครับ ยุนมีได้เรียกชื่อของริชาร์ดเพื่อขอความช่วยเหลืออยู่หลายครั้ง ริชาร์ดจึงได้พยายามเคาะประตูอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่มีคนเปิด ด้วยความที่เขาเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาจึงได้ลองถีบประตูไปหลายที แต่ประตูมันก็ไม่เปิด แต่ดูเหมือนประตูจะทนกับแรงริชาร์ดไม่ไหว มันเริ่มอ่อนตัวลงและทำให้ประตูมันเปิดแง้มๆออกมาได้นิดนึงแล้ว ทันใดนั้นเขาเห็นว่า Isabella อยู่ข้างในห้องน้ำและเธอพยายามที่จะปิดประตูเพื่อไม่ให้ริชาร์ดเข้าไปได้ ทั้งสองได้ยื้อกันเปิดปิดประตูอยู่สักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายริชาร์ดก็ไม่สามารถพังประตูเข้าไปได้ Isabella จึงได้จังหวะปิดประตูแล้วล็อกไปตามลำดับ ในตอนนั้นริชาร์ดได้มองลงไปที่พื้นและเห็นว่ามันมีเลือดค่อยๆไหลออกมาจากทางประตู ด้วยความที่เขาตกใจมากเขาจึงรีบวิ่งลงไปข้างล่าง แล้วโทรหาตำรวจทันทีครับ พอมีคนรับสายแล้วเขาได้อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ด้วยเสียงที่สั่นผวาและกลัวไปหมด เขาบอกว่าตอนนี้ภรรยาของเขากำลังถูกทำร้ายอยู่ที่ชั้นบน และคนร้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันคือลูกเลี้ยงของเขาเอง และบอกให้เจ้าหน้าที่รีบมาที่บ้านหลังนี้โดยด่วน ต่อมาริชาร์ดได้รีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านอีกครั้ง และหวังว่าครั้งนี้เขาจะสามารถเปิดประตูออกไปได้ แต่ระหว่างที่เขากำลังใช้ความพยายามเปิดประตูเข้าไปนั้น เขาได้ยินเสียงภรรยาของเขาพูดว่าพระยาเว และประตูก็ได้เปิดออกตามลำดับ สิ่งที่ริชาร์ดเห็นตอนนั้นบอกได้เลยว่ามันโหดร้ายมากๆ เขาเห็น Isabella ถือมีดด้วยมือข้างขวา แล้วมองลงไปที่ร่างแม่ของเธอด้วยอารมณ์ที่โมโห ต่อมาเธอเดินตรงมาที่ริชาร์ดแล้วเดินผ่านไป เธอไม่หันหลังกลับไปดูแม่ของเธออีกเลย และไม่สบตาริชาร์ดเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อมา Isabella ได้เดินลงบันไดและออกจากบ้านไปทันที ตอนนั้นตัวของเธอใส่แค่เพียงชุดชั้นในและกางเกงว่ายน้ำขาสั้นเพียงเท่านั้นนะครับ พร้อมกับมีดเล่มหนึ่ง ในระหว่างที่ Isabella ออกจากบ้านไปนั้น ตัวริชาร์ดเองได้รีบวิ่งเข้าไปดูว่าภรรยาของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่เขาเห็นคือภรรยาของเขานอนแน่นิ่งสลบไป พร้อมกับบาดแผลเต็มตัวของเธอไปหมด ไม่ว่าจะเป็นที่ใบหน้า ที่คอหรือที่ตัว มันเป็นภาพที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย แถมเลือดก็ไหลไม่หยุดอีก เขาได้แต่พยายามช่วยปฐมพยาบาลเธอในเบื้องต้นระหว่างรอให้เจ้าหน้าที่มาถึง ระหว่างนั้นเขาได้ปั๊มหัวใจของเธอ แต่เขาเองรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าภรรยาของเขาได้จากไปแล้ว ริชาร์ดไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าเขาจะพยายามยื้อชีวิตของเธอไว้สักเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถดึงชีวิตของเธอกลับคืนมาได้ ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้มาถึงที่บ้าน พวกเขารีบเข้าไปที่เกิดเหตุทันที ซึ่งตอนนั้นริชาร์ดเองได้อธิบายกับตำรวจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นมาอย่างไร และปฏิบัติการในการตามล่าคนร้ายมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แน่นอนว่าคนร้ายหรือบุคคลต้องสงสัยคนแรกเลยก็คือ Isabella ลูกสาวแท้ๆของเธอ ในคืนนั้นทางตำรวจยังไม่สามารถตามหา Isabella ได้เลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเธอนั้นแอบไปเก็บตัวที่ไหนกันแน่ แต่ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันสิบสาม หน่วยสืบสวนเองได้รับการอัปเดตจากพลเมืองดีคนหนึ่ง ซึ่งได้โทรมาแจ้งข่าวช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ว่าเห็น Isabella อยู่ที่ไหน ตามรายงานบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถข้างในโรงจอดรถแห่งหนึ่ง ทางผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเธอไปอยู่ในโรงจอดรถของคนอื่นหรือเปล่า หรือเป็นที่สาธารณะ ถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้สามารถเขียนคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่เองได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปดูตามพื้นที่ต่างๆ บริเวณใกล้ๆกับที่มีคนแจ้งมาว่าเจอตัว Isabella และสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับรถคันหนึ่งที่ถูกจอดทิ้งไว้ แต่มันไม่มีคนอยู่ในนั้นเลย แม้แต่หลักฐานอื่นๆก็ไม่พบ เธอไม่ได้หลบอยู่ในโรงจอดรถเป็นเวลานาน ตามรายงานบอกว่าพอเจ้าหน้าที่เดินไล่ดูทั่วทุกที่แล้ว จนตัวเธอเองได้ตัดสินใจเดินออกมาจากโรงจอดรถครับ พอเจ้าหน้าที่เห็นเท่านั้นแหละ พวกเขาทั้งหมดรีบยกปืนขึ้นแล้วชี้ไปที่ตัว Isabella ทันที ตอนนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ประมาณ สองสาม คนครับ ต่อมาเธอยอมให้ตำรวจเข้าจับกุมแต่โดยดี ซึ่งทำให้การออกตามล่าคนร้ายในเคสนี้ใช้เวลาทั้งหมดไปราวๆ สิบหก ชั่วโมงเลยครับ ต่อมาเรื่องราวทุกอย่างได้ไปจบลงที่คุก โดยเธอถูกควบคุมตัวไปอยู่ในคุกระหว่างรอขึ้นศาลตามลำดับ ช่วงที่มีการพูดถึงมากที่สุดก็จะเป็นในช่วงพิจารณาคดีของเธอครับ ด้วยความที่สิ่งที่เธอได้กระทำนั้น มันดูโหดร้ายทารุณมากเกินไป เจ้าหน้าที่จึงได้ใส่กุญแจมือ และข้อเท้าของเธอระหว่างอยู่ในศาลอีกด้วย ภาพที่ทุกคนได้เห็นนี้บอกได้เลยว่าเธอกำลังเล่นกับกล้อง และดูเหมือนยังไม่มีความรู้สึกสำนึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอหันหน้ามามองกล้อง ดูแววตาของเธอนั้นมีอารมณ์เศร้าๆออกมาบ้าง แต่สักพักเธอก็มีการเล่นหูเล่นตาเหมือนเดิมครับ แต่ใครจะไปเชื่อแหละครับกับคำตัดสินของศาล เพราะศาลได้ตัดสินว่าเธอนั้นไม่ผิด เนื่องจากเธอมีอาการทางจิตที่ไม่ปกติครับ เรื่องนี้ได้มีการยืนยันออกมาจากทางแพทย์อีกด้วยว่าเธอนั้นมีภาวะทางจิตจริงๆ ซึ่งเธอเป็นแบบนี้มาค่อนข้างนานอยู่พอสมควร และทางทนายที่ทำคดีนี้ให้เธอ ก็ได้ทำหน้าที่ปกป้องลูกความด้วยเหตุผลดังกล่าวนั่นเองครับ ทางคณะลูกขุนเมื่อเห็นสภาพของเธอที่เป็นแบบนี้แล้ว จึงได้ตัดสินร่วมกันว่าเธอนั้นไม่มีความผิดอีกด้วยครับ ซึ่งในการดำเนินการทางกฎหมาย การตัดสินลงโทษทางอาญานั้น มันต้องอาศัยแนวคิดของเจตนา หรือบุรุษเรือ เป็นคำในภาษาลาตินหมายถึงจิตใจที่มีความผิดปกติ ในการพิจารณาคดีในศาล จะต้องพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นกระทำความผิด และการกระทำที่ทำลงไปนั้นมีเจตนาหรือไม่ อย่างไรก็ตามข้ออ้างเรื่องวิกลจริตทำให้เกิดความซับซ้อนมากขึ้น ข้ออ้างดังกล่าวถูกอนุญาตให้เป็นการกระทำที่ตั้งใจ แต่ก็สามารถนำมาเป็นเหตุและผลในการต่อสู้คดีได้ว่า บุคคลเหล่านั้นเกิดมีภาวะผิดปกติทางจิต ที่ไม่สามารถควบคุมความคิด อารมณ์ หรือพฤติกรรมของตัวเองได้นั่นเองครับ และนี่คือเหตุผลที่ทนายของเธอใช้ต่อสู้คดี และทำให้เธอไม่ถูกจำคุก แต่เธอถูกศาลแจ้งให้นำตัวเธอไปอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชแทน เพื่อรักษาอาการทางจิตให้หายขาดต่อไป เธอพูดในชั้นศาลว่าสิ่งที่เธอทำไปทั้งหมดมันไม่ใช่ตัวตนของเธอเลย เธอบอกว่ามันเหมือนมีเสียงอะไรในหัวของเธอคอยสั่งการ และคอยควบคุมเรื่องในหัวของเธอตลอด เสียงในหัวของเธอบอกว่าผู้หญิงที่เธอลงมือฆ่านั้น คือเซซิเลีย ซึ่งคนคนนี้เสียงในหัวของเธอบอกว่าถ้าจัดการได้ เธอจะสามารถช่วยโลกนี้ให้สงบสุขมากขึ้น เพราะเหตุผลนี้มันจึงทำให้เธอถูกตัดสินว่าเธอไม่มีความผิดกับการที่ฆาตกรรมแม่ตัวเองครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอก็ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ แต่เธอได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งในช่วงปี สองพันยี่สิบ ว่าอาการของเธอนั้นเริ่มดีมากขึ้นแล้ว เธอเริ่มมีสติมากขึ้น และเธออยากจะขอโอกาสจากสังคม เพื่อให้เธอกลับมาอยู่ร่วมกับสังคมเหมือนคนปกติทั่วไปอีกครั้ง เธออ้างว่าที่เธอมีอาการเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าเธอถูกพ่อแม่ทำร้ายร่างกาย ทั้งถูกตบตีสารพัด มันจึงทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง เหมือนโลกนี้เธอไม่มีที่พึ่ง เธอไม่สามารถพูดอะไรได้มาก เพราะถ้าเธอพูด เธอกลัวจะโดนทำร้ายไปมากกว่าเดิม แต่ตอนนี้เธอมั่นใจว่าอาการของเธอกลับมาเป็นปกติดีแล้ว เธอบอกว่าถ้าเธอย้อนเวลากลับไปได้ เธอก็อยากจะกลับไปแก้ไขอะไรหลายๆอย่าง แต่หลังจากที่เธอได้ยื่นเรื่องที่จะขอกลับมาอยู่ร่วมกับสังคมปัจจุบัน ทางศาลเองยังไม่มีการยืนยันออกมานะครับว่าจะอนุมัติหรือเปล่า ซึ่งต้องติดตามกันต่อไป ไม่เพียงแค่นั้น ถ้าย้อนเวลากลับไปประมาณปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่เรื่องราวของเธอได้ถูกเปิดเผยออกมา ไม่ว่าจะเป็นทางทีวี หรือสารคดีฆาตกรรมเกี่ยวกับ Isabella มีผู้คนมากมายต่างลอกเลียนแบบกันจนติดเทรนด์ไปชั่วขณะ หลังจากที่คลิปของเธอได้ถูกเปิดเผยในการขึ้นศาล มันทำให้หน้าตาของเธอเป็นที่รู้จักใน TikTok มากขึ้น และมีคนแชร์ภาพของเธอเต็มไปหมด นอกจากนี้ยังมีคนนำท่าทางของเธอไปทำเป็นเหมือนกับ challenge อีกด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้คนทำตามกัน แถมยังมีการใส่ชุดสีส้มเพื่อเลียนแบบเธออีกด้วย เพราะหลายๆคนต่างหลงใหลในความน่ารักของเธอ และยังเชื่อว่าเธอเป็นคนบริสุทธิ์ จริงๆแล้วมันสมควรจะตรงกันข้ามมากกว่า การที่เห็นคนร้ายออกทีวี มันน่าจะทำให้เคสเคสนั้นเป็นกรณีศึกษา และถูกตีความไม่ชัดเจนมากกว่านี้ หรือเป็นเพราะการสื่อสารไม่เพียงพอต่อความเข้าใจหรือเปล่า คนถึงได้มองข้ามสิ่งชั่วร้ายในตัวเธอไปได้ แต่อย่างว่าล่ะครับ ถ้าเธอเป็นคนที่มีภาวะทางจิตจริง มันก็เป็นอีกกรณีไป จงเติบโตจากความผิดพลาด จงเฉลียวฉลาดจากความผิดหวัง จงเมตตากับความรู้สึกที่เกลียดชัง การเป็นคนดีที่ไม่โด่งดัง ยังดีกว่าการเป็นคนดังในทางที่ไม่ดี สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ